สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพ้อกับผมนิกรน้องซอง Nong Naja อีกนะครับ วันนี้ที่พาพี่พาน้องมาแกงผักรวมครับ แกงผักรวมใส่ไก่ใส่เครื่องในไก่นี่แหละเอาวัตถุดิบมันก็มี ไก่กับเครื่องในไก่นะครับเนาะเนื้อไก่ติดกระดูกนะกับเครื่องในไก่ แล้วก็มีตะไคร้มีพริกนี่แหละเดี๋ยวติดตำนะครับเนาะ รสดีผงชูรสครับ ใส่ข้าวคั่วน้ำครับใส่ข้าวคั่วน้ำข้าวคั่ว น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า ผักก็มี เห็ดเนาะครับเนาะเห็ดนางฟ้านี่แหละเห็ดนางฟ้าบวบนี่บวบหอมบ่มีเนาะครับเนาะเอาบวบเหลี่ยมแทน แล้วก็ข้าวโพดอ่อนเนาะครับเนาะฝักข้าวโพดอ่อน ต้นหอมครับต้นหอมใบมะลักเอามาตำกันเลยครับ มาตำกันเลย เสียวใส่โคกตำนี่ใส่โคกเลยครับตำเอาพริกตำเสร็จแล้วครับนี่ ก็มาเฮ็ดกันเลยครับน้ำเดือดแล้ว เอาไก่ลงก่อนเด้อครับลงเบิดนี่แหละ ให้มันเดือดสักหน่อยกันเดี๋ยวเครื่องลงเพราะว่าอย่างที่จามครับ มาใส่เครื่องกันเลยครับ พริก โทษเด้อบ่เห็น บังกล้อง
นิกรใส่ทีหลังนิกรกลัวจามเด้อจ้ะ <laughs> เลยใส่ทีหลัง ทำแบบบ้านๆเนาะง่ายๆนะจ๊ะเนาะสไตล์ใครสไตล์มันสไตล์บ้านน้องก็แบบนี้แหละจ้า
ข้าวคั่ว เอา
แกงผักรวมเนี่ย
น้ำปลาร้าใส่เครื่องนึงก่อนเนาะ
เอาจ้ะเพราะมันมีเกลือเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะอะไรจ้ะ
เรื่องไหน
คนเอามาคน
ย่านจามอีกเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
บ้านน้องชอบใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ
เอาผัก
ใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่ชอบนะคะเอาผักลงเลยจ้ะทีนี้
เอาผักลงเลย เอาใส่มือนะครับเด้อใส่ดีๆเดี๋ยวสิกระเด็นเอา เห็ดนางฟ้า ลงไปก่อนเลยนับแรก บวบครับบวบ
ข้าวโพดบวบ
ข้าวโพด
จ้ะสองอย่างไว้ลงทีหลังจ้ะ รวมชิ้นหนึ่ง
มันก็คล้ายๆแกงอ่อมนะครับแต่ผมเอิ้นแกงผักรวม
คนจากคน สีสันน่ากินไหมคะมากินด้วยกันเด้อจ้ะ
หอมแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
บังเอิญมันมีผักในตู้เย็นเราก็เลยเอามารวมๆกันหลายๆอย่างเนาะ มีเครื่องในไก่พอดีเลยแล้วก็ไก่ก็มาใส่หน่อยจริงมีปลาก็ใส่ปลาก็ได้จ้ะ
รอให้เดือดสักพัก ผักมันเขาสุกเร็วอยู่หรอก
เอาข้างๆลงให้ดีๆ แล้วผักสุกเราก็จะมาใส่ใบบางรักกับ ต้นหอมนะคะ
สุกแล้วครับเดี๋ยวต้นหอมก็ไอ้ใบมะดักลงเลย ห้อยทั่วๆ
ข้างๆเอาตะหลิวลงด้วย สองชิ้นต่อชิ้นนะ ขอโทษค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ กดลงจ้ะแล้วก็ปิดเตา
สุกแล้วเบิ้งนี่หนาเบิ้งมา คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามส่องน้องนะจ๊ะ สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ